ขอต้อนรับสู่หอศิลป์มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์หรือหอศิลป์ อาร์ อาร์ ยู นะคะ ซึ่งหอศิลป์ อาร์ อาร์ ยู เนี่ยเป็นแนวทางที่มหาวิทยาลัยเนี่ยได้ สร้างปรากฏการณ์ใหม่ในการพัฒนาทางด้านทัศนศิลป์ทางด้านศิลปะ เพื่อนำเอาวัฒนธรรมภูมิปัญญา หรือวัฒนธรรมต่างๆ จากคุณค่าให้เลอค่า สิ่งสำคัญก็คือว่าเราพยายามให้คนทุกช่วงวัยมีสถานที่การเรียนรู้ร่วมกันสถานที่การเรียนรู้นี้ถูกถ่ายทอดไปอยู่หลายส่วน ก็คือตั้งแต่ในเรื่องของวัฒนธรรมภูมิปัญญา ประเพณี สิ่งประดิษฐ์ แล้วก็ศิลปกรรมต่างๆ ซึ่งเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคนทุกช่วงวัยจะมาใช้ชีวิตร่วมกัน มาดูภาพที่เป็นอัตลักษณ์ต่างๆของศิลปินแต่ละท่าน เทคนิค รวมทั้ง บรรยากาศของการทำงานที่เราสามารถจรรโลงหัวใจและจิตใจสามารถอยู่ในสถานการณ์ของโลกใบนี้ได้อย่างเข้มแข็ง เพราะฉะนั้นณวันนี้ขอเรียนเชิญประชาชนชาวแปดริ้ว แล้วก็ประชาชนทุกท่านนะคะ ที่สนใจงานศิลปะทำยังไงให้คุณค่าของงานศิลปะเหล่านี้ให้เลอค่าได้ กระบอกเสียงของคนในทุกช่วงวัย สามารถนำเอาวัฒนธรรมภูมิปัญญา สะท้อนไปถึงคุณค่าทางจิตใจนำไปสู่การพัฒนาต่อไปในอนาคต และยังมองถึงการพัฒนาสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์นะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สามารถนำไปสู่การพัฒนาจังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดอื่นๆต่อไปในอนาคตค่ะ
ครับสวัสดีครับครับก็ สาขาวิชาทัศนศิลป์และมีเดียอาร์ตนะครับศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมและท้องถิ่นมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์นะครับก็ยินดีต้อนรับนะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้กลุ่มศิลปินชมรมผู้มีใจรักทางสีน้ำและกลุ่มศิลปินตะวันออกศิลปินสัญจรนะครับได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปนะครับวาดภาพแล้วก็มีจัดนิทรรศการนะครับตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายนถึง สิบหก สิงหาคมนะครับซึ่งในสองวันนี้ก็จะมีกิจกรรมเวิร์กช็อปให้กับคณะครูคณะนักเรียนนะครับซึ่งก็ มีกิจกรรมระหว่างทางนะครับเป็นบางช่วงของวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะท่านใดสนใจก็สามารถติดตามสื่อและเข้าชมได้นะครับก็เชิญชวนทุกท่านครับ
สวัสดีครับ ชื่อภูมินะครับ มาจากโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์สองครับ ได้รับข่าวสารนี้มาจากอาจารย์ที่โรงเรียนครับ ให้มาดูเทศกาลสีน้ำที่มราชภัฏนี้ครับ รู้สึกดีมากครับ เป็นโอกาสที่ดีมากได้มาที่นี่ ได้พบเจอศิลปินมากมายทุกคนเลยครับ แล้วก็อยากให้ทางมหาลัยจัดงานแบบนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อปายค่ะ มาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาฉะเชิงเทราค่ะ ได้รับข่าวสารมาจากอาจารย์ค่ะ วันนี้อาจารย์ก็เลยพามาศึกษาดูงานค่ะ ก็รู้สึกดีค่ะวันนี้เพราะว่ามันตรงกับสายที่เรียนด้วย แล้วก็ชอบมากๆด้วยค่ะ